อ้าวไปซับเฉยเลยเว้ย นี่จะเล่นอะไรดี คิริโกะเก่งมาก ลูซิโอโคตรเก่ง บาปติสเก่งมาก แอนนาดีมาก เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ พระก็บัฟมาครับ พระดีด้วย อืม แอนนาเก่งกว่านะ ถ้าแทงเป็นเป็นดีว่า บาปติสคิริโกะได้หมดอะดูแล้ว
We're in for a smooth another day, another battlefield.
แต่ผมว่าแอนนาดีสุด ครับ
I will not leave a peaceful world
ผมคิดว่าแอนนาดีสุดนะ เดี๋ยวถ้าไม่ work ค่อยเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นตัวบวกครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเพื่อนชอบสู้แบบไหน
See you at the finish line.
เกนจิ
Stand up straight. Targeting hostile.
เพื่อนรีบเข้า point เกินไปนะ ตามไปช่วยยากมากเลย เขาอาจจะมาเอาเราได้นะครับ เราต้องถอยก่อน โอเค เราได้เปรียบแล้วครับ เฮ้ย ไม่ถอยจริงเหรอ ผมมีเนตนะเนี่ย ผมไม่โดนว่ะ เออ เอาเลยเพื่อน เออ เอามัน เออ ดี นอนพักไปก่อน ไม่ต้องรีบ เขาได้เปรียบอยู่ แต่เฮ้ย นี่ไปไหนเอ้า ทำไมทิ้งเพื่อนอ่ะ ดีว่า
No recovery. Am I boring you?
เฮ้ย ไม่ค่อยดีแล้วอย่างงี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นิดเดียวครับ เมื่อกี้น่าจะบวกต่อครับ เมื่อกี้ทีมเรามันไม่ได้เสียเปรียบนะ เดี๋ยวเขาต้องพลิกออกมานะ ตามที่ใส่เขา โอ้ยดีว่าบินได้ ผมไปยิงมุมเปิดครับ เดี๋ยวผมอันติให้ดีว่า
You're powered up.
กดให้เลยครับ
Get in there.
ทำไมเขาไม่ยิงอ่ะ อ๋อ เขานอนอยู่ เฮ้ย อันติทำไมอ่ะ
Backup would be wonderful. With away.
เฮ้ย ผมต้องบวกแทนเพื่อนเหรอ เฮ้ย ช่วยไม่ได้อย่างเงี้ย ไกลไป เออดีนะ เพื่อนเราตามทันครับ ตาย รับ โอ้ยมันหลบได้ น่ากลัวมาก
I've seen worse. You're going to live.
โอ้โหดีว่ามึงก็ตัวใหญ่นะยังอุตส่าห์หลบทีผมได้อีก มึงเห็นไหมเนี่ยตัวอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยหลับไม่ตัวนี้วะ เฮ้ยผมติดอะไรอ่ะโอ้ โหดีนะมันช่วยผม อันติโคตรดีอันติรถฮอกโคตรดี ดีกับฝั่งตรงข้าม ผมพิมพ์ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว มันจีบมะเร็งผมอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคนจิตายนะ เผลอตายนะ <laughs> เขาเล่นดีนะครับ ทีมเราแค่ตีนเยอะ ไม่มีจุดไหนปลอดภัยครับ ตอนนี้นะ เราต้องโรเตทไปเองเรื่อยๆครับก็คือเอาชีวิตรอดเอาเองอะ ผมมีอันติใครอยากได้ วัวอยากได้เหรอ เนต ไปเลยเพื่อนเข้าไป รับ ใครปลุกใครปลุกกูดา ตาย ตายสอง บวกไปเลยเพื่อนจะกลัวอะไรกัน เรามีห้ามันมีสองแถมโดนเนต เออลุงไข่มันพี่บัว เออเย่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  เย่ เย่เย่เย่ เย่ เย่บีกบีก เป็นไงรอไปกับเพื่อน เยสบีกใหญ่มาก อย่าบอกว่าพี่เมนแอนนาเก่า แอนนาสมัยก่อนของพี่นั้นไม่ธรรมดา โหดแค่ไหนเดี๋ยวก็รู้กัน เฮ้ยทำไมเกมกระตุกเกิดอะไรขึ้นใครเปิดโหมดโหมดแฮก ใครใครเปิดไม่ไม่ใช่ผมนะ เข้าทางหลักนี่ถ้าเขามาเร็วนี่แตกหมดไปเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เนี่ยเข้าอย่างนี้ผมเสียเปรียบมากเลย ผมต้องมีเน็ตไปช่วยตัวเองอะเนี่ย เนี่ยเขาจะเอาผมนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากแล้วคุณจะช่วยเพื่อนยังไง ไป ไป น้องแค้นพี่พี่รู้ แค้นได้แค้นไปพี่ถอย พี่แค่ถอยน้องก็ทำอะไรพี่ยากแล้วแหละ เออยิงมายิงมาเออพี่ก็มีปืนเหมือนกันมาดิมา เข้าขวาดีกว่าถูกถูกหลับมั่วๆแต่ก็โดนเออ แตกกันนั่นแหละ
Helping you out. Stand up straight.
ผมฮิวเพื่อนไม่ค่อยได้ครับถ้าอยู่มุมซ้ายมือเราเราเรา rotate มาขวาดิเนี่ยมุมยิงโคตรใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ย เออมันก็อยู่ให้กูฮิวนิดนึง อยากช่วยเพื่อนนะแต่มันช่วยไม่ได้อ่ะ ตาย เอาให้ตายเพื่อน เฮ้ยมึงเห็นข้างหลังไหมเนี่ย เฮ้ย กูโดนดูด ช่วยด้วย พี่เห็นกูเลยเหรอ โอ้ยเพื่อน
You'll have to try harder than that.
สงสัยต้องเปลี่ยนเป็นลูซิโอมาแล้วถ้ายังไม่ work นะครับ เน็ตทางไกลเน็ตไปคาดเดา
Wither away.
เฮ้ยเฮ้ย ดึงทำไม ไปเลยเพื่อนกูมั่นใจในตัวมึง เออฆ่ามัน เออถูกเออกูหลับมั่ว เป็นลูซิโอดีกว่าครับ บิกก็ได้ครับแต่ผมว่าบิกไม่ไม่ work อะ คิริโกะตายอะลูซิโอดีสุดครับผมว่านะดัก map เนี้ยนะ แต่เธอจะ heal ไม่ค่อยทันครับ แต่ heal ไม่ทันกลับมาได้ heal เลยอะ ยังไงได้ heal หน่อยก็ยังดีนะครับเพราะเราตามแทงได้ด้วยอ่ะมันดีกว่าครับ ผมผมแอมให้เพื่อนก็ได้นะ แต่ผม เฮ้ยมันไม่ตายไงวะ เฮ้ยเฮ้ยใครใครบู๊ผม ฝั่งมันมีบู๊ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นๆ เฮ้ยเอ็มพี่แตกเดี๋ยว โอ้โหนี่ก็ดูดผมไม่หยุด เพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน โอ้โห ทีมมันเล่นแบบ ไม่ synergy กันเลยเอาง่ายๆ <laughs> มันเล่นแบบคนละทางอ่ะโบก็ดึงผมไม่หยุดเลย <laughs> จะ จริงๆมันไม่ได้จะดึงผมเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะเสี่ยงตายก็เถอะนะ คิริโกะกับบัฟติส
Intrepid explorers, it's time to get to work!
แบบนี้นี่ผมว่าคิริโกะดีมากนะครับ
I'll find my own path.
บัฟติสก็โคตรเก่ง สไตล์ทีมเรามันไม่ค่อยดีกับมันเล่นบัฟติสไม่ค่อยดีครับถ้าให้เลือกนะ อืมแท้งเราก็ โอ้สถิติเราดีกว่าหมดเลยนะแต่เราแพ้ point เมื่อกี้นะครับ แสดงว่าถ้าทีมเรามันมันโคกันติดอ่ะเราจะชนะนะครับ เฮ้ย ผม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ย
I'm here.
มุมฮิวไม่ได้เนี่ยอยู่ดีก็เป็นมุมที่ผมฮิวไม่ได้
Just Tyson.
โอ้ยรอดยากว่ะอย่างนี้รอดยากมาก
もう大丈夫。
ทำไมไม่กล้าบวกกันนะ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า มันมันก็บวกได้นะ
Draw strength from nature.
เฮ้ย โอ้โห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 ดีว่า ทำมาที่ไหนลูก เฮ้ยเอาเหรอ เฮ้ยไม่ค่อยดีว่ะ
Like a gentle rain.
อยู่ดีทีมเราก็บุกไม่เข้าครับ เฮ้ย เฮ้ย ทีมเราเป็นไหนหมดใช้แม่งไปเลยกัน โอ้โหตายเลย ต้องเปลี่ยนตัวครับ คือทีมมันขาดลูซิโอไม่ได้ดูแล้วคิริโกะแม่งไรประโยชน์ ทีมมันเข้าไม่เป็นกัน เดี๋ยวผมเข้าให้ เออ เฮ้ย เฮ้ยอย่าแม่น เออ บวกมันเออดี เออ เฮ้ย เฮ้ย ทีมทีมมันอยู่ไหนหมด เฮ้ยน้องบวกหน่อยน้อง
وريهم قوتك.
ผมต้องเตะ point เออ เฮ้ยพี่แอมให้ เฮ้ย น้องอึดไว้แค่นี้ตูด โอ้ยพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน เออ น้องเล่นแบบแปลกๆแปลกมาก แปลกเหมือนไม่อยากชนะพี่เข้าใจ
Play of the game.
โอ้เออ เออโดนดูด ดูดจนแตกพ่าย งงๆเหมือนกันครับ สงสัยเออแบบไม่ไหวแล้ว คิริโกะไม่ค่อยดี โอ้โหไอ้นี่ยิ่งแล้วใหญ่ ผมว่าพระดีครับ โอเคแต่ถ้าไม่มีแอนนาไม่ได้ครับ เล่นแอนนาอยู่ดี
I will not leave a peaceful world behind.
Draw them into my web.
อืม
My command is law. You'd be wise to remember that.
ดูจากการ take position ทีมเราเป็นทีมแบบ
What experience do you possibly bring to this mission?
hitscan จ๋า แนว sniper จ๋าขนาด นี้
Last week, my friends and I sank a Hashimoto party boat.
ทีมเรา sniper สามตัวเลยนะคิริโกะก็ sniper นะ
So, nothing.
มันปาคุณใน sniper ได้ครับ เล็งมุมดีๆอ่ะ เท่ากับเรามี sniper สี่ตัว เราต้องไม่ตาย อ่ะ ฮิวต้องพยายามไม่ตาย
Stay focused. We have everything we need.
ผมคิวฮิโกะไม่ได้ครับ มุมฮิวมันไม่ได้ครับ โอ้โหผมผมมัวแต่
Close your eyes.
ปกให้ ผมต้องปล่อยอย่างนี้ผมต้องปล่อยคิริโกะนะครับถ้าคิริโกะได้อย่างนี้ผมต้องปล่อยเลย แล้วผมก็ต้องเก็บเน็ตไว้ช่วยตัวเองครับ
Nodding off.
เล่นยากอย่างเงี้ย
I'm with you.
ทำไมเจอแต่ตาเล่นยากๆวะ
Engage without mercy.
เฮ้ยตายแล้วน่ะ ช่วยไม่ได้ด้วย ถ้าจะโดนข้างบนช่วยไม่ได้ครับอย่างนี้
Under attack. Don't fret. I see you.
ผมฮิวไม่ได้ ครับ
They have superior numbers.
ถอยอย่างเดียวอย่างนี้ถอยไกลดีกว่า คือถ้าอย่างนี้คือเราต้อง save save ตัวอย่างเดียวเลยครับ
Covering you.
เนตสวย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีละ หนูก็ตายง่ายมากเลยครับมันง่ายไป
Keep fighting.
ตายง่ายไปอ่ะ คนเล่นหนูยังไงตายง่ายขนาดนี้วะ อ๋อมีมันมีซอมบ้าครับ
No backing down. You're powered up.
อ้าวหนู สู้มาเลย
Get in there.
โอ้โหไม่สู้เลยครับ ที่เราไม่ เนตสองจังหวะไม่จำเป็นสำหรับผมนะครับอย่างนี้ผมเอาหลับมาดีกว่าครับ เอาหลับมาเผื่อเกนจิ ล้วงผมหลับได้
This is not the end.
ผมเอาตายทีเดียวเลยดีกว่า อย่างนี้ skill ทุกอย่างเก็บเอาไว้ save ตัวเอง เรายิงยิง heal อย่างเดียวครับ ไม่จำเป็นไม่ใช้ nade ไม่ใช้หลับ
Take this.
ตายหมดแล้วอะแป๊บเดียวเอง เกนจิมาแน่นอน
I'll keep you up.
ทำไมเขาไม่ถอยนะ
Remain fortified. Taking damage.
เอ้าหลับไปโดนอีก อ๋อมันติดกำแพง
Complete. I still have some fight in me.
ฮิโกะออกแล้วครับเหมือนเขาเล่นไม่เป็นหรือว่ายังไงไม่รู้ครับ ฮิโกะไม่ได้ฮิวใครเลยเมื่อกี้
وقت النوم. قضينا على عدو.
เฮ้ยลิงอย่าเพิ่งตาย
Make yourself useful.
เฮ้ย
وريهم قوتك.
ตายครับไม่เป็นไรครับ ตายก็ตาย บัวมาไม่น่าทัน เฮ้ยทันเว้ย โอเกนจิมา
You'll have to try harder than that.
โอ้ย แต่ตำแหน่งมันเสียเสียเปรียบเกนจินะเนี่ย ลิงไปเร็วลิงลิงติดที่อะไรของมึงเนี่ย เร็ว เออคนนี้อย่าให้เสีย
I won't let you fall. Getting drowsy? Giving.
โอ้ยผมโดนเนตเกือบตาย เกือบแล้วผมเกือบเอาอันซ้ายแล้วไรเฟิลยิงหัวคมๆ
I've got you.
เดี๋ยวผมไปอยู่มุมเปิดดีกว่าครับล่อให้เขามาด้วยแต่มันซ้อนกับบัวไม่ดีตรงนี้ครับ บัวมันยึดไปแล้วว่ะ
Stand up straight.
ทำไมเล่นกันในรูอย่างนี้ล่ะเสียเปรียบมากเลยนะ
This will cut the pain.
ลิงบวกลิงไม่บวกสบายแล้ว
I won't let you fall.
ไป
No wonder I can't retire.
โอเคเฮ้ยบัวมาแล้วพอมันมันฮีลอะทีมมันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แสดงว่าตอนหน้านี้ก่อนก่อนหน้านี้คิริโกะแม่งไม่ฮีลไม่อะไรเลยอะเนี่ย ลิงไม่น่าตายนะ เฮ้ยผมหล่น ซอมบ้าไม่มีอันติอยู่ห่างๆกันหน่อยก็ดีนะ ผมไปอยู่มุมเปิดดีกว่า ไม่ควรโดนพร้อมกันครับ
Later. شكله مؤلم.
ผมได้ยินเสียงนะครับ ซอมบ้าจะมาเอาผมนะ อย่างนี้เราไปช่วยข้างหน้าดีกว่าครับปล่อยซอมบ้าไป
Helden sterben nicht.
You're powered up. Get in there.
โอเคได้แอนนาเขาคุมแล้วครับ โอเคลิงไม่กลับ ไม่กลับอ่ะลิงกลับลิงกลับเออ ข้างหลังตายหมดแล้ว
I won't give in.
มีต้นไม้กับมีปืนไหวไหมเนี่ย
Stand strong.
ลงมาเลยเพื่อนเออตัวลงไปเถอะ
No recovery. I have keep fighting. Sweet dreams. The Eye of Horus watches over you. Weak.
โหอัพดับมาโคตรคุ้มเลยว่ะ
You're
ตายครับ เล่นประมาทไปไปหน่อย ฮิวไม่ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
I sixty seconds.
เคนจิเห็นเราถอยเลยครับเขาเสียเปรียบตำแหน่ง ฮิวริงไม่ได้ครับ เอาให้ตายเพื่อน
مؤلم.
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
Apagando las luces.
เริ่มแย่แล้ว เฮ้ยผมติด ผมก็จะมีนาโนครับผมห้ามตาย
You're powered up. Get in there.
ผมต้องถอยครับ แสดงว่าผมจะต้องตายนะ เออ ดึงให้เขาออกมาครับได้แค่นี้แหละครับ ประโยชน์ที่เราทำได้ที่เหลือ
I still have some fight in me.
ลิงยื้อพอยต์
Pushing the payload.
แต่ไม่รอดนะจริงๆเขาน่าจะถอยออกไปก่อนได้นะจอดเนี้ย
Take this.
เฮ้ยทำไมถอยอย่างเงี้ยเฮ้ยดึงมากลับมาทำไม ทำให้ทีมยิ่งเล่นยากครับเมื่อกี้ เฮ้ย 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 มึงช่วยกันทำหน้าที่ ตายห่าคนนี้นะเอา ดึงกูไปไหนเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอาห้ามเนี่ย โอ้โหดึงดึงเหมือนจะไม่ดีกลายเป็นดีหรือยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันครับ โอเควันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอ เล่นต่อไปปวดหมองแน่กูพอก่อน โอ้ยเบสสวยอะเขาเล่นเก่งอยู่นะเกนจิอะ ตอนแรกเราแตกพ่ายกันหมดเลยครับ ลิงลิง ลิง เอ้ย ลิงตบใครไม่รู้ครับ โอเคก็ มุยบุยนะครับ อึ๊บ ก็เหมือนเดิมนะถ้าชอบก็กดไลค์ครับไม่ต้องซับไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับกดแค่ไลค์ก็พอแล้วครับครับสวัสดีครับ อืม